Honda CR-V 2026 ใหม่คือการปฏิวัติ SUV ที่สะท้อนความสมบูรณ์แบบในทุกมิติขององค์การใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบเทคโนโลยีสมรรถนะหรือความปลอดภัยทุกอย่างถูกรังสรรค์อย่างพิถีพิถันเพื่อตอบโจทย์คนยุคใหม่ที่ต้องการมากกว่ารถยนต์ทั่วไป เมื่อคุณได้เห็น CR-V รุ่นนี้ครั้งแรกสิ่งแรกที่เตะตาคือการออกแบบด้านหน้าที่ทรงพลัง กระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมขนาดใหญ่ตกแต่งด้วยโครเมียมสีดำเงา ไฟหน้า LED Full System ดีไซน์เฉียบคมพร้อมไฟ DRL ทรง L ที่ให้ทั้งความปลอดภัยและภาพลักษณ์สุดพรีเมียม ฝากระโปรงหน้าและกันชนหน้าถูกยกดีไซน์ใหม่ให้ดูแข็งแรง และยังเสริมด้วยลิ้นกันชนที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตมากยิ่งขึ้น เส้นสายด้านข้างตัวรถถูกออกแบบให้ดูมีพลัง ตั้งแต่แนวหลังคาที่ลาดเอียงเล็กน้อยเพื่อสร้างความพลิ้วไหว ลากยาวไปจนถึงท้ายรถที่ออกแบบใหม่หมด ไฟท้ายทรง L แนวนอนแบบ LED พร้อมลายกราฟิกที่โดดเด่นเพิ่มมิติความทันสมัยและยังมาพร้อมล้ออลลอยขนาด 19 นิ้วดีไซน์ใหม่ลวดลายแบบพรีเมียมซึ่งเข้ากันอย่างลงตัวกับบอดี้รถทุกสี เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ห้องโดยสาร คุณจะพบกับห้องโดยสารที่ถูกออกแบบใหม่หมด ให้ทั้งความหรูหราและความล้ำหน้า พื้นที่ภายในถูกขยายให้กว้างขวางกว่าเดิมทั้งในด้านความสูงและระยะวางขา โดยเฉพาะที่เบาะหลังสามารถปรับเอนได้หลายระดับเพื่อความผ่อนคลายสูงสุด การใช้วัสดุเกรดพรีเมียมเช่นหนังแท้แบบเจาะรูเดินตะเข็บคู่ เสริมด้วยแผงประตูและแดชบอร์ดที่ตกแต่งด้วยลายไม้เทียมแบบด้าน สะท้อนความหรูแบบมินิมอลอย่างชัดเจน เบาะคนขับสามารถปรับไฟฟ้าได้ 10 ทิศทางพร้อมระบบจดจำตำแหน่งเบาะผู้โดยสารด้านหน้าและเบาะแถวหลังมีระบบทำความร้อน รวมถึงแอร์แยกอุณหภูมิซ้ายขวาและช่องแอร์หลังแบบอิสระ นอกจากนี้ยังมีไฟ ambient light รอบห้องโดยสารที่ปรับเปลี่ยนสีตามโหมดการขับขี่ เพื่อสร้างบรรยากาศการเดินทางในยามค่ำคืนให้นุ่มนวลยิ่งขึ้น ตรงกลางคอนโซลเป็นจออินโฟเทนเมนต์แบบลอยตัวขนาด 12.3 นิ้วพร้อมระบบสัมผัสที่ลื่นไหลและอินเทอร์เฟซใหม่ ใช้งานง่ายรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบชาร์จไร้สายที่รวดเร็ว พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังแบบ 3 ก้านพร้อมปุ่มควบคุมทุกระบบทั้งเรดาร์ ระบบนำทางและระบบสั่งงานด้วยเสียงระบบเสียงรอบทิศทางจาก Bose 12 ลำโพงให้มิติของเสียงที่เต็มอารมณ์ไม่ว่าคุณจะนั่งตำแหน่งไหนภายในรถ ใต้ฝากระโปรง CR-V ใหม่มาพร้อมกับขุมพลัง 2 รูปแบบ คือเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร VTEC Turbo ให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้าแรงบิด 243 นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์ CVT ที่ปรับปรุงใหม่ให้ตอบสนองไวขึ้น อีกหนึ่งทางเลือกคือขุมพลังไฮบริด 2.0 ลิตร eHEV ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าแบบ Dual Motor ให้พละกำลังรวมถึง 204 แรงม้า ส่งกำลังผ่านระบบ eCVT ที่ให้ความลื่นไหลและประหยัดน้ำมันเป็นเยี่ยม ทั้งสองเวอร์ชันสามารถเลือกได้ทั้งระบบขับเคลื่อนล้อหน้า หรือระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Real Time AWD Generation ใหม่ล่าสุดที่สามารถส่งกำลังไปยังล้อหลังได้อัตโนมัติตามสภาพถนน เพิ่มความมั่นใจทุกสภาพอากาศและเส้นทาง ไม่ว่าจะทางลื่นทางลาดหรือทางออฟโรดเบาๆ CR-V ใหม่ก็รับมือได้อย่างไร้กังวล ช่วงล่างของ CR-V 2026 ได้รับการปรับจูนใหม่ให้ความนุ่มนวลในเมืองแต่ยังคงความหนึบในการเข้าโค้ง ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบ Multi-Link เสริมด้วยระบบพวงมาลัยไฟฟ้า EPS ที่ตอบสนองไวลดการโคลงเคลงและให้การควบคุมที่แม่นยำมากขึ้น ขับขี่สนุกและมั่นใจในทุกสถานการณ์ ในด้านเทคโนโลยี CR-V รุ่นนี้ติดตั้งระบบ Honda Sensing เวอร์ชันใหม่ล่าสุดที่รวมเอาระบบช่วยเหลือการขับขี่อัจฉริยะมาอย่างครบครัน เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันพร้อมระบบหยุดและออกตัวอัตโนมัติ ระบบเตือนและช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบเบรกอัตโนมัติพร้อมการตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน ระบบตรวจจับจุดอับสายตาระบบเตือนเมื่อมีรถวิ่งตัดหลังขณะถอย รวมถึงระบบกล้องมองรอบคันแบบ 360 องศาที่ช่วยในการจอดได้อย่างแม่นยำ นอกจากนี้ Honda ยังติดตั้งระบบ Honda Connect ที่สามารถเชื่อมต่อรถกับสมาร์ทโฟน ช่วยให้เจ้าของรถสามารถตรวจสอบข้อมูลการใช้งาน เช่นระดับน้ำมันการล็อกรถการค้นหาตำแหน่งรถหรือแม้แต่สตาร์ทเครื่องจากระยะไกลได้ผ่านแอปพลิเคชัน สำหรับคนที่ใช้รถในชีวิตประจำวัน CR-V ยังมีระบบ Auto Brake Hold ระบบเบรกมือไฟฟ้า เซ็นเซอร์ถอยหลังพร้อมภาพจากกล้อง และระบบเตือนเมื่อผู้โดยสารลืมสิ่งของไว้ในรถ ระบบเตือนเปิดประตูเมื่อมีรถใกล้เข้ามา และยังรองรับการอัปเดตระบบผ่าน OTA หรือ Over the Air เพื่อให้รถยนต์ของคุณทันสมัยอยู่เสมอ CR-V 2026 คือ SUV ที่ยกระดับทุกด้านของประสบการณ์การขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบที่ล้ำสมัย เทคโนโลยีที่ชาญฉลาดสมรรถนะที่เหนือชั้นหรือความสะดวกสบายที่จัดเต็มทุกองค์ประกอบถูกรังสรรค์ให้สมดุลและกลมกล่อม พร้อมสำหรับทุกบทบาทของชีวิตทั้งในเมืองและนอกเมืองเหมาะกับทั้งครอบครัวคนทำงาน หรือแม้แต่คนรักการเดินทางที่ต้องการความมั่นใจในทุกระยะทาง Honda CR-V 2026 ไม่ใช่แค่รถยนต์แต่มันคือเพื่อนร่วมทางที่พร้อมจะพาคุณก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ ด้วยดีไซน์ที่หรูหราเทคโนโลยีที่ล้ำยุคและสมรรถนะที่ไม่เคยทำให้ผิดหวัง หากคุณกำลังมองหา SUV ที่ครบเครื่องและพร้อมสำหรับอนาคต คันนี้คือคำตอบของคุณอย่างแท้จริง